ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผม
ผมไม่มีนิดปอม
ซี อาร์ Gamer ที วี ผมเปลี่ยนชื่อจากพล
ดีเจ
C ซี เจ ไม่ใช่ ซี อาร์ จาก วี วี เอฟ หรือว่าชื่อพลพิพัฒน์นั่นคือผมเปลี่ยนเป็น ซี อาร์
แล้วก็ผมชื่อไม่มีนิกตัวปลอมวันนี้เราจะมา
ผมเปลี่ยนเป็น ซี อาร์ที
ทำเกมเมอร์
วี นี่ครับนี่ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ทำโทษ ในในแบบ
ตอนนี้เกมเมอร์ครับ
นี่ตากล้องเราเธอ
วันนี้นะครับเราจะมาทำโทษคนที่วันแพ้นะครับ
มา
คนที่วันแพ้นะครับ วันนี้จะต้องทำโทษด้วยอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ได้วิดพื้นอะไรแบบนั้นด้วย
มา มา
มาดูกันนะครับ
นี่คอนกันไกร
ขอนหินมาหนอกหินหนัก
มาคอนกันไกรดาด
ไม่นะ ขอนมันไกล
นอก นอกนอกที่หนามนอกที่หนามอะไร
ขอนมันกี่ตัว อ่ะ
ขาวเอ้ยยิงฉุบ เอายิงฉุบ
เฮ้ยเบายิงฉุบ
ตัวยิง
อ๋อเบายิงฉุบเอาไหมเอาไหม
ต่อยิงฉุบ อ้าว
ผมโดนทำโทษอิ สองคนนี้โดนทำโทษดูสิหน้าคนที่แพ้เริ่มจากคุณก่อน
เว้
ไอ ไอเหี้ยเอ้ยดูดูรังไข่มันสิ
โอ้ยแล้ว
มาก
ไม่ใครโดนทำโทษต้องเล็งที่พุง
อ่าได้ครับ
หนึ่งร้อยเว้ยนับหนึ่งถึงหนึ่งร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
หนึ่ง
ถ้าขยับยิงที่หน้าครับ
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบสองสาม
ยิงที่หน้านั่นหนึ่งถึงสิบครับ
สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสอง แต่ผม
ที่ที่หนัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อันนี้กล้องกล้องกล้องหายดิ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ห้าสิบ
เลยนะสองแล้วจ้ะ สี่ห้าหก
อ่าฟาด
หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ ห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเอ้ยแปดแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
เอ้ยไม่เจ๊ นับแรงไม่ครบ อย่าบังอย่าบัง
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
แล้วถูกไปที่คนดูเลยครับ
ดูสิครับคนที่โดนกำโทษไอ้นี่ยังไม่ครบสี่ไม่ไม่สาวถึงห้าสิบสี่
หนึ่งสองอ่ะ อ่ะ
นับจะ
หมายตรงหน้าเลยอ่ะ
ไม่พื้นนะครับโดน
ตะกล้องเนี่ยไอ้ตัวกล้องไง
อ้าวมาทีนี้ต่อครับ
ไอ้
ผมอยากโดนบ้างปิดน้ำปิดน้ำแป๊บนึงนะครับ
ทีนี้ กูฉีดจะจับดอกเลย น้ำไปจบทีนี้แรงกว่าเดิมแล้วครับเอายิง
เอง
แล้วเอายิงและเอายิงจบ
มาเยอะ
เดี๋ยวนี้ยัง
โดน
คนเดียวครับพร้อม
ไม่ได้เลยดิ
ไป
คนเดียวเอ้ยเอ้ย
ไปยืนตรงนั้น
เอ้ยเอ้ยชีสมาชีสชีสมา ตากล้องเอาไหมตากล้องเอาไหมเอาไหม
ตากล้องไม่เห็น
ท้ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไง
ยังไม่จ่ายใช่ไหมครับอีกทีครับ แล้วก็ดูดีๆนะครับ
ไม่ตายแล้วถูก
ได้ เอามาต่อมา
ถ้าเป็นคนเดียวต้องโดน คันแต่ถ้า แพ้สองคนโดนกอก
อ่าได้ครับโอเคอ่ะ
ใช่ไหม เป่ายิงจบ
เอง เอ้ย
คนละครั้ง
เออโอเค
เอาไป
เอออันหน้ามาอันหน้ามา
บอกแล้ว
ดูสิครับคนที่โดนแพ้
ไปไป
มาดูกัน เอาไม่บายเลยครับตอนนี้ ตอนนี้
อีตาอีตาอีตาเอาเอามือปิดมูกก็ได้
คน มามามาเนี่ยปิดไปมัน
มาปิดมูกอันนี้ ปิดอันนี้
อ่า
แล้วเราเริ่มเล่น
ไม่โดนเขาสักกระติดเดียว ไปลงมา เอาละครับ
มา เล่นไหมตะกล้อง
ตากล้องเล่นไหม
เอาตะกล้องเล่นกันละ
ตากล้องถอดถอดถอดถุงเท้าเลยอีถอดถอดกางเกงเลย แล้วเราจะตั้งไว้ตรงนี้
บอย
ตั้งไว้บน
บอย
โอเคนะครับ
บอย
เดี๋ยว
นี่กล้องมันต้องมาตรงนี้
ยก
ออก
มันมันไม่เห็น
ออก
เห็นได้ไหม
มันไม่เห็นหน้า
มันไม่เห็นหน้านะครับ
หนาวชิบหาย
ตากล้องไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเทปต่อไปตากล้องค่อยเล่น
ไม่ให้ตากล้องเล่นเลยถอดชุดตากล้องเอ้ยอย่า